ทำไมสาวคนนี้ถึงมีสามี 2 คน ขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับโมคิสคอสเพย์สาวคอสเพย์ชาวฮ่องกง หรือที่รู้จักกันอีกชื่อคือ จางมู่เจีย เธอเป็นที่รู้จักจากการลงคอนเทนต์คอสเพย์แนวเซ็กซี่ และล่าสุดเธอได้เปิดเผยสถานะหัวใจ ว่าเธอน่ะมีสามีแล้ว และมีถึง 2 คน เธอน่ะเล่าว่าทั้ง 3 คนน่ะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยา และเต็มไปด้วยความจริงใจ ซื่อสัตย์และเคารพซึ่งกันและกัน พวกเขาจะใช้เวลาด้วยกัน 3 คนช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เพราะว่าระหว่างสัปดาห์ต่างคนต่างก็ต้องทำงาน และเวลานอนเธอน่ะจะนอนอยู่ตรงกลางระหว่างสามีทั้งสองคน ส่วนในแง่กฎหมายเนี่ยอ๋อน้องน่ะไปทำงานและใช้ชีวิตอยู่ไต้หวันนะก็ที่ไต้หวันเนี่ยการมีสามี2คนไม่มีกฎหมายรับรอง แต่เธอก็บอกว่าไม่เป็นไรหนึ่งในสามีบอกว่าผมน่ะรู้ว่าไม่สมบูรณ์แบบ และบางอย่างอีกคนก็สามารถเติมเต็มได้พอดี อีกอย่างชีวิตรัก3คนเนี่ยก็ดูน่าสนใจดี พอได้ลองแล้วทุกอย่างก็ราบรื่นดี ก็เลยอยากใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไป พอเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีหลายคนเข้ามาวิจารณ์ แต่เธอก็เลือกไม่สนใจ มีคนเข้ามาสอบถามเธอว่าวางแผนจะมีสามีเพิ่มเป็นคนที่3หรือไม่ เธอก็บอกไปว่าไม่มีเพิ่มแล้ว เพราะแค่นี้ก็มีความสุขที่สุดแล้ว